ฮ่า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  หลี่เสี่ยวฟาน นายทำให้ฉันผิดหวังจริงๆคราวนี้ ฟัน อาจารย์ ผมเกลียดชังปีศาจร้ายตนนี้ ผมเกลียดชังเขา แก้แค้นให้ผมด้วย หืม หานหลินเย่ ใครกล้าทำร้ายศิษย์ของฉัน พี่เทียนหัว อย่าใจร้อน ใครบางคนข้างนอกทำร้ายศิษย์ของฉัน ฉันต้องถลกหนังไอ้สารเลวนั่นทั้งเป็น พี่เทียนหัว มีผู้เยี่ยมยุทธมากมายในเมืองหลวง แต่มีไม่กี่คนที่สามารถทำร้ายหลินเย่ ผมเกรงว่ามันเป็นนิกายอื่น เพื่อเห็นแก่แผนการของเรา เราไม่สามารถได้รับบาดเจ็บได้ ล้างแค้นให้กับศิษย์ของฉันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงหรอ พี่ชาย ขอโทษสำหรับความไม่ยั้งคิดของผม นี่เพื่อประโยชน์ของเราเอง น้อย ในตอนที่เราบรรลุเป้าหมายของเราแล้ว ฉันจะแสดงความสามารถของนิกายสีขาวให้พวกเขาเห็น ใครอยู่ตรงนั้น โอ้ ทั้งสองคนอยู่ที่นี่เอง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ